วันนี้อยู่กันที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ มาย้ายของแค่1ชิ้นเท่านั้น แต่เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าของ1ชิ้นนั้นเป็นอะไร เป็นเครื่องจักรที่หนักหลายร้อยกิโลเลยนะคะ วันนี้พี่บ่าวก็จะมาวัดก่อนนะว่ามันออกประตูได้ไหมประตูมันแคบไปหรือเปล่า ถ้ามันแคบไปนะคะ เขาก็จะทำการถอดประตูออกก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะให้น้องเครื่องจักรตัวนี้เนี่ยออกไปได้นะ แต่ออกมารอบแรกบอกเลยว่าไปไม่ได้ ต้องดันกลับเข้าไปใหม่นะคะ แล้วก็ไปทำการขยับแล้วก็ถอดตัวเสริมต่างๆนะคะ ที่อยู่ติดกับตัวน้องเครื่องจักรตัวนี้นะคะ ถึงจะพาน้องออกมาได้ บอกเลยกว่าจะออกมาได้เนี่ยคือเสียวมาก เล็กมากนะคะ แล้วก็แคบมาก ต้องใช้คนดึงเนี่ยหลายคนเลยพี่บ่าวเนี่ยหมดแรงกันไปเลยทีเดียว พอเอาออกมาได้นะคะ ก็พาน้องไปอีกอาคารหนึ่งใกล้ๆกันเลย บอกเลยว่าสบายหน่อยที่ไม่ต้องยกขึ้นไปชั้น3นะคะ แต่ก็ต้องลากไปไกลอยู่ แล้วก็ไปอีกห้องนึงที่ทางก็ค่อนข้างแคบเหมือนกันนะคะ กว่าจะเอาเข้ามาได้เนี่ยคือยากมากๆพี่อาร์มกับพี่บ่าวเนี่ยคือฉุดกระชากลากดึงกันไปหลายทีเลย พอเอาเข้ามาได้เสร็จนะคะ ก็จะวางให้ตามจุดที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ตามคอนเซ็ปต์ของเราก็จะใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ เอาตัวจะเข้เนี่ยออกมานะ แล้วก็วางไว้ให้ตามจุดที่ลูกค้าต้องการ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะประกอบคืนส่วนที่ถอดออกมานะคะ ที่เป็นตัวเสริมต่างๆ ให้ลูกค้าอย่างเรียบร้อยเลยเหมือนเดิมเป๊ะขนมายังไงก็ไปอย่างนั้นนะคะ แล้วก็นี่เป็นภาพ before after ก่อนที่จะขนแล้วก็หลังที่ขนย้ายนะคะสำหรับใครที่ชอบดูการขนย้ายนะคะ อย่าลืมติดตามลุงอ้วนรับขนย้ายไปด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย